กองทัพอากาศไทย หรือ Royal Thai Air Force มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการจัดหาและพัฒนาเครื่องบินรบ เพื่อใช้ปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เครื่องบินรบที่กองทัพอากาศไทยใช้งานสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจเครื่องบินรบที่เคยใช้งานในอดีต จนถึงเครื่องบินรบรุ่นล่าสุดของไทยกันครับ 1. ยุคเริ่มต้น เครื่องบินรบรุ่นคลาสสิก ฮอก 3 และ Curtiss P-36 ฮอในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ไทยเริ่มใช้งานเครื่องบินฮอก 3 และ Curtiss P-36 ฮอจากสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ในภารกิจลาดตระเวนและป้องกันประเทศ Spitfire และ P-51 Mustang หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ไทยได้รับเครื่องบินรบ Spitfire และ P-51 Mustang จากฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งเป็นเครื่องบินที่โดดเด่นในยุคนั้น 2. ยุคสงครามเย็น การพัฒนาขีดความสามารถ F-5 Freedom Fighter ปี 1960 กองทัพอากาศไทยเริ่มใช้เครื่องบิน F-5 Freedom Fighter ในช่วงปี 1960 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูง และเหมาะสำหรับยุทธวิธีในภูมิภาค F-16 Fighting Falcon ปี 1988 ไทยได้รับ F-16 จากสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1980 เครื่องบินรุ่นนี้มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในยุคนั้น และยังคงใช้งานอยู่ในปัจจุบัน 3. ยุคปัจจุบัน เครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุด JAS 39 Gripen ปี 2008 ไทยจัดหาเครื่องบิน JAS 39 Gripen จากสวีเดน ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เหมาะสำหรับปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบ และโครงการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ในอนาคต ไทยกำลังพิจารณาการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 เช่น F-35 และ Lightning 2 เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในอนาคต ตั้งแต่เครื่องบินฮอก 3 ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 จนถึง JAS 39 Gripen ในยุคปัจจุบัน กองทัพอากาศไทยได้พัฒนาและปรับปรุงขีดความสามารถด้านอากาศยานอย่างต่อเนื่อง การจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของไทย ในการปกป้องอธิปไตยและสร้างความมั่นคงในภูมิภาค ทั้งนี้การพัฒนาในอนาคตจะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยต่อไป
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ